สวัสดีครับพบกับผมนิวจากลากายนิวซีเฮนนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับกล้องวงจรปิดติดตั้งนอกตัวอาคารนอกบ้านนอกออฟฟิศหรือแม้แต่ที่กลางแจ้งลานจอดรถอะไรก็แล้วแต่นะครับติดตั้งได้หมดเลยรองรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ไร้สายรวมถึงใครอยากจะวางโครงข่ายผ่านแลนติดตั้งกล้องหลายๆตัวก็สามารถทำได้ด้วยนะครับสิ่งที่อยู่ในคลิปนี้มีชื่อยี่ห้อว่า EZVIZ รุ่น C8C ความคมชัดสูงสุดที่เขาทำได้ตัวนี้รองรับเป็น 1080p เราไม่สามารถปรับให้คมชัดกว่านี้ได้แล้วทั้งกลางวันกลางคืนเห็นชัดมากๆเห็นเลขทะเบียนรถเห็นใบหน้าคนอย่างชัดเจนแค่นี้ใช้เป็นหลักฐานได้แล้วครับรองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน EZVIZ ทั้ง Android และก็ iOS ครับวิธีการติดตั้งเนี่ยรองรับทั้งการแขวนบนผนังแล้วก็ทั้งการแขวนบนเพดานเพดานด้านบนก็จะมีรู4รูไว้ยึดพุกแล้วก็น็อตเท่ากับว่าเขามี2ทิศทางให้เราเลือกครับด้านบนและด้านข้างแบบนี้พุกในการยึดเข้าไปในรูผนังต่างๆมีมาให้จำนวน4ชุดและสิ่งถัดมานะครับที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อมันคืออะแดปเตอร์ในการจ่ายไฟนะครับลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ปลั๊กแบนๆ2ข้างนะครับความยาวสายที่เขาให้มาจากโรงงานเนี่ย 1.5 เมตรถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยบางบ้านใช้งานได้เลยบางบ้านอาจจะต้องตัดต่อสายไฟครับเราอยากจะไปหาอะแดปเตอร์แบบไม่ต้องตัดต่อสายไฟตามท้องตลาดนั้นค่อนข้างหายากครับสำหรับสิ่งถัดมาที่เราจะได้ในกล่องนะครับมันจะเป็นสติกเกอร์แผ่นสีขาวๆนะครับมีการทำสัญลักษณ์เป็นตัวน็อต4รูเอาไว้ซึ่งไอ้สติกเกอร์อันนี้เนี่ยผมเห็นเป็นแบรนด์แรกนะครับที่เขามีความใส่ใจต่อการติดตั้งมากๆไปแปะในบริเวณที่เราจะติดตั้งก่อนพอแปะเสร็จแล้วเราก็เจาะตามรูที่เขา mark เอาไว้เลยครับเพียงเท่านี้เนี่ยเวลาเราเอากล้องมายึดตัวน็อตเนี่ยมันจะตรงกับรูที่เขา mark ไว้ให้แบบเป๊ะๆเลยซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเราไม่จำเป็นต้องเอาปากกามาคอยจุดบริเวณที่เราจะเจาะหรือว่ามาขีดมาเขียนผนังให้มันเลอะเทอะติดตั้งด้านในตัวอาคารด้านนอกตัวอาคารเนี่ยมันได้หมดเพราะว่ามันกันน้ำแบบ IP65 นะครับไม่จำเป็นต้องไปทำที่บังฝนให้มันครับมันทนแดดทนฝนแม่อย่างกับสีโฟร์ซีซั่นแต่ว่ามันสามารถใช้งานในลักษณะนี้ได้จริงๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้โม้เลยเห็นภาพมุมกว้างสุดเนี่ยได้อยู่ที่ 102 องศามุมมองของเขานะครับมันกว้างมากๆเลยถึงแม้ว่าจะมีอัตราการบิดโค้งของภาพอย่างเล็กน้อยคล้ายๆกับภาพจากกล้อง Action Cam เนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานนะครับการที่เราได้ภาพมุมมองกว้างขนาดนี้เป็นข้อดีด้วยซ้ำเพราะว่าเราติดตั้งกล้องเพียงตัวเดียวนะครับแต่เราได้บริเวณที่เราสามารถเห็นภาพเนี่ยเยอะมากๆนะครับในขณะที่แสงมันมืดนะครับในกรณีที่แสงสว่างบางส่วนอาจจะส่องไปไม่ถึงเราจะเห็นว่าภาพที่ถูกบันทึกมาเนี่ยมันมีความสว่างที่เราสามารถมองเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นใบหน้าคนหรือแม้แต่รถที่วิ่งไปไปมาๆผ่านหน้ากล้องตอนกลางคืนเนี่ยเห็นรายละเอียดตรงนั้นได้ชัดมากๆภาพที่เราได้ตอนณขณะที่แสงมันน้อยภาพที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ทำให้ วิดีโอที่เราได้ไปเนี่ยมันมีสีสันด้วย มันจะมีไฟที่เรียกว่า IR sensor ติดตั้งอยู่บริเวณหน้ากล้อง อันนี้ทุกรุ่นมีอยู่แล้วครับ แต่กล้องทั่วๆไปนั้น เมื่อไหร่ที่มันเป็นภาพตอนกลางคืน เมื่อไหร่ที่เป็นภาพตอนที่มีแสงน้อยเนี่ย มันจะกลายเป็นภาพขาวดำครับคุณผู้ชม พอภาพขาวดำเนี่ย นั่นหมายถึงว่ารายละเอียดของเสื้อผ้าผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ย เราก็ไม่รู้แล้วว่าเขาใส่สีอะไร รองเท้าสีอะไร หมวกสีอะไร หรือแม้แต่รถที่ขับมาชนเราเนี่ย เราไม่รู้เลยครับ แต่กล้องรุ่นนี้เขามีเทคโนโลยีมีซอฟต์แวร์ที่ทำให้ภาพตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นสีสันที่เห็นได้อย่างชัดเจน ตัวกล้อง EZVIZ C8C รุ่นนี้นะครับเขาจะมีไมโครโฟนในตัวด้วย มีอัตราการดูดเสียงที่ดีมากๆ เขาบ่นอะไรกัน 2 คน 3 คนหรือเปล่า เราได้ยินที่เขาพูดครับ
มะม่วงมันเขียวเสวยแก่ๆ2 กิโล50 บาท4 กิโล100มะม่วงแรกเกษตรแก่ๆเปรี้ยว3รส3 กิโล50 บาท6 กิโล100
หมูสับครึ่งโลเท่าไหร่ สับ8.5ครับ ทำไมอ่ะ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 ลืมไม่ได้เหรอ ทำไมต้อง สวนล่ะทำไมต้องสวนล่ะ
ในขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ ตัวกล้องรุ่นนี้มันไม่ได้มีหน่วยความจำในตัวเองครับ เราจะต้องใส่ micro SD card เข้าไปในตัวกล้องก่อน ตัวกล้องเนี่ยจะสามารถบันทึกภาพเหล่านั้นเก็บเอาไว้ได้นะครับ เปิดฝาออกมาครับ เราจะเห็นด้านในเนี่ยมันจะมีสล็อตสำหรับการใส่ micro SD card อยู่ ซึ่งรุ่นนี้เองเนี่ยรองรับการใช้งาน micro SD card สูงสุดอยู่ที่ 256 กิกครับคุณผู้ชมสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับเขาจะรองรับ codec เป็นแบบ H265 แล้วนะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เริ่มจะนิยมในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับ ถามว่ามันแตกต่างจากเดิมอย่างไร ไอตัว codec H265 เนี่ยมันจะย่อไฟล์ของเราให้เล็กลง แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือ ถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์ของเรามันไม่รองรับในการอ่านไฟล์ H265 เราเปิดไฟล์ไม่ได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดจริงๆ เราจะต้องไปแปลงไฟล์ก่อน ให้มันกลายเป็น H264 เหมือนเดิม มันก็เสียเวลา ตรงด้านใต้ของหน้าเลนส์เนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนไดโอด LED อยู่ทั้ง 2 จุดตรงนี้เลย เราสามารถตั้งค่าจากตัวแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ จะเปิดไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บเป็นเวลา 1 นาทีนะครับเขาก็จะนับถอยหลังให้เราเห็นเลยนะ เปิดไว้เพื่ออะไร เปิดเพื่อให้คนที่เขาประสงค์ร้ายต่อเรา ที่เขายืนอยู่ในบริเวณนั้นน่ะตกใจครับว่าเฮ้ยเขากำลังอยู่ในบริเวณที่กล้องวงจรปิดมันจับภาพอยู่ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปิดไฟเพื่อให้มันส่องสว่างในบริเวณตรงนั้น มันก็สามารถทำได้ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ที่กล้องรุ่นนี้เขาใส่มา แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่กดเปิดไฟ LED ตรงนี้เองก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขามีการตั้งค่าเพิ่มเติมด้วย ในกรณีที่กล้องเนี่ยตรวจจับว่าใครไม่รู้เนี่ยเดินเข้ามาในบริเวณที่กล้องเขาจับภาพอยู่ เมื่อมันตรวจพบเจอปุ๊บ มันก็จะเปิดไฟ LED สว่างวาบเข้ามาครับ คราวนี้เนี่ยคนตรงนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นบริเวณต้องห้ามนะ เข้ามาไม่ได้นะ ตั้งค่าให้มันทำงานอัตโนมัติก็ได้นะครับ มาพูดถึงระบบการแจ้งเตือนกันบ้างดีกว่านะครับ กล้องรุ่นนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมเลยว่าความแม่นยำในการตรวจจับเมื่อมีวัตถุเคลื่อนที่เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดี ถ้าให้คะแนนก็อยู่ประมาณสัก 7-8 คะแนน สิ่งที่มันแตกต่างกับกล้องรุ่นอื่นก็คือ ถ้าเป็นกล้องรุ่นธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยบางทีใบไม้มันร่วงลงมา บางทีมันมีแมลงหวี่ที่บินแบบหน้ากล้องบินเล่นไฟอะไรประมาณนี้มันบินผ่านแค่นั้นมันก็แจ้งเตือนแล้ว แต่ว่าตัวกล้องรุ่นนี้เองเนี่ยเขา detect เป็นอุปกรณ์ใหญ่ๆครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถขายไอติม คนที่เดินไปเดินมาเด็กตัวเล็กๆที่วิ่งไปวิ่งมา หมาที่กำลังแบบกระโดดหมอบคลาน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัตถุใหญ่ๆเนี่ยพอเขาตีกรอบปุ๊บเขาจะเป็นการแจ้งเตือนเรื่องที่สำคัญสำคัญเท่านั้น และเราก็สามารถจะค้นหาได้ง่ายด้วย ไม่จำเป็นต้องไล่เวลาเป็นชั่วโมงนาที แล้วก็สุ่มดูว่าเฮ้ยเวลาบ่ายโมงหรือเปล่าที่มีคนขายไอติมขับชนรถเรา เพราะว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะมีการขีดเป็นไทม์ไลน์ยาวๆนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยมันมีวัตถุเคลื่อนไหวแล้วเราก็สามารถลากไปดูได้เลย ตอนบ่าย2ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว มันก็จะไม่มีไทม์ไลน์ให้เราสามารถเปิดดูได้นะครับ มันจะบันทึกตอนที่มีวัตถุเคลื่อนที่เท่านั้น คราวนี้มันมีหนึ่งเรื่องนะครับที่ในแต่ละยี่ห้อในแต่ละแบรนด์ในแต่ละรุ่นนั้น มันไม่มีความเหมือนกันเลย นั่นก็คือในบริการ Cloud Service คือกล้องรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่มี Cloud Storage เป็นของตัวเองเนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจเนี่ยมันขึ้นขายเราอยู่เรื่อยๆแหละว่า ต้องการบริการที่สามารถจัดเก็บไฟล์ของคุณแบบปลอดภัยหรือเปล่า โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่ง micro SD card เพียงอย่างเดียว ซึ่งในแต่ละแบรนด์ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างกัน แต่สำหรับ EZVIZ C8C เนี่ยเราจะได้บริการที่มันมากกว่านั้น เรากดเข้าไปทดลองใช้งานได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเราชอบเราก็เพียงแค่จ่ายเงินเพิ่มเท่านั้นเอง ไอ้ค่าบริการของเขาเนี่ยไม่แพงเลย หากว่าเราต้องการจะดูย้อนหลังสูงสุด 7 วันเนี่ยเราจ่ายรายปี 1,299 บาท หรือถ้าเกิดว่าอยากเสียเป็นรายเดือน 129 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูย้อนหลัง 30 วันเนี่ยรายปี 2,299 บาท แล้วก็หากว่าเราอยากจะจ่ายรายเดือนเนี่ยอยู่ที่ 229 บาท คือในกรณีที่ micro SD card ของเราอาจจะมีปัญหาเนี่ยไฟล์ของเรายังถูกเก็บใน Cloud Server อยู่ แล้วก็ในกรณีที่เราอาจจะโดนขโมยขึ้นบ้าน และโจรมันเอากล้องเราไปด้วย หากเราไม่มี Cloud Service เป็นยังไงฮะ ไฟล์หายหมดครับ มันเอากล้องไปแล้วก็จบแล้ว แต่ Cloud Play ของไอตัว EZVIZ เนี่ยเรายังสามารถเรียกไฟล์นั้นๆ กลับมาดูได้ เอาละคราวนี้นะครับเราจะพามาดูกันที่รายละเอียดของตัวแอปพลิเคชันของเขานะครับ ต้องบอกได้เลยว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากเลย ในการตัดสินใจว่าเราจะเลือกกล้องวงจรปิดยี่ห้ออะไรดี เพราะว่าในแต่ละรุ่นในแต่ละยี่ห้อนั้นการทำงานมันก็แตกต่างกันนะสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการสแกน QR code จากตัวกล้องของเขาเนี่ยมันเป็นวิธีที่ไวที่สุด และเราแทบไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลย นี่เป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะครับเมื่อเราสแกน QR code เสร็จเรียบร้อยแล้วเรารอแป๊บหนึ่งเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้รายชื่ออุปกรณ์ที่เราติดตั้งเนี่ยมาอยู่ที่ตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูภาพสดๆเราก็กดเข้าไปที่ตัวกล้องนั้นๆได้เลย 1 ครั้งนะครับเมื่อเรากดมาแล้วเรารอแป๊บหนึ่งนะครับเราสามารถเลือกที่จะเปิดปิดการบันทึกเสียงได้นะครับหากใคร รู้ว่าบริเวณตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ส่วนตัวมากๆ ไม่ต้องการให้มันบันทึกเสียงเนี่ยเราก็ปิดไอ้ตรงคำสั่งเสียงนี้ไปได้เลย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถเปิดปิดการตรวจจับวัตถุที่เคลื่อนไหวได้ โดยการที่จะให้มีกรอบสีแดงขึ้นมาเนี่ยเราก็เปิดฟังก์ชันนี้ได้นะครับ รวมถึงเราสามารถกำหนดพื้นที่ในการตรวจจับวัตถุได้นะครับ หากว่ากล้องของเราเนี่ยมันไปถ่ายในบริเวณกว้างมากๆ แล้วเราต้องการจะจำกัดไว้แค่หน้าประตูของออฟฟิศของเราอย่างเงี้ยเราก็ตีกรอบไปเลยครับว่าต้องการแค่พื้นที่ตรงนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ากล้องของเราเนี่ยเมื่อเราตั้งค่าเป็นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยบริเวณไกลๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเราอะแล้วเขาเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาตลอดเวลา ตัวกล้องมันก็จะบันทึกอยู่อย่างนั้นอะมันไม่ได้สนใจหรอกว่าบริเวณตรงนั้นใช้หน้าบ้านเราหรือเปล่า และเราก็สามารถตั้งค่า sensitivity ได้ด้วยนะครับหรือว่าค่าความไวในการตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหว ในกรณีที่เราติดตั้งไว้ในบริเวณที่อาจจะมีหมาแมวผ่านบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งค่าความไวเป็นแบบต่ำเอาไว้ ซึ่งมันก็จะไม่detect หมาแมวเหล่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเป็นแบบกลางหรือแบบสูงมากๆเลยเนี่ยในกรณีที่แมวมันอยู่ไกลๆแล้วมันกระโดดผ่าน แค่นี้ตัวกล้องก็จะแจ้งเตือนแล้วครับ อันนี้ต้องมาดูกันว่าเราติดตั้งในบริเวณที่เราซีเรียสมากน้อยแค่ไหน เริ่มจากการดูประวัติวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามา 1 ครั้งเนี่ยจะมีการแยกย่อยระหว่างภาพใน Cloud Storage กับภาพใน Micro SD card ที่เป็นหน่วยความจำที่ถูกติดตั้งไว้ในตัวกล้องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการจะดูย้อนหลัง เราก็เพียงแค่เลือกวันที่ที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าผมต้องการดูในวันที่ 21 อะไรประมาณนี้ หรือว่าวันที่ 20 เนี่ย เราก็เพียงแค่เลือกวันก่อน แล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นไทม์ไลน์ย้อนหลังมาให้ดูตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะแยกย่อยเป็นเวลาที่ตัวกล้องเนี่ยตรวจจับความเคลื่อนไหวไว้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย เขาก็จะข้ามการบันทึกภาพเหล่านั้นเอาไว้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถตั้งค่าให้บันทึกแบบ 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยมันจะเปลืองพื้นที่การจัดเก็บมากๆ เพราะว่ามันจะบันทึกตลอดเวลาเลย ในส่วนที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมันก็จะถูกถ่ายเอาไว้ด้วยนะครับ เราพามาดูกันตรงนี้นะครับ ผมได้ติดตั้ง micro SD card ขนาด 32 กิกเอาไว้ที่ตัวกล้องนะครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 วันเป๊ะๆเลยครับ อยู่ได้ 1 สัปดาห์ ซึ่ง 1 สัปดาห์ตรงนี้เนี่ยในแต่ละบ้านในแต่ละบริเวณที่เราติดตั้งนั้นไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณเอากล้องไปติดในบริเวณที่มีรถเข้ารถออกตลอดเวลา มันก็อาจจะอยู่ได้ประมาณสัก 4-5 วัน แต่ถ้าเกิดว่านานๆจะมีคนผ่านมาทีนึง มันก็อาจจะอยู่ได้นานมากกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูภาพใน Cloud Storage เนี่ยเราก็แค่สลับแท็บมาที่บริเวณด้านข้างนะครับ การจัดเก็บภาพใน Cloud Storage เนี่ยมีข้อดีก็คือ มันจะมีthumbnail นะครับคอยวิ่งบอกเราอยู่ด้านบนตรงนี้ แตกต่างกับตอนที่เราดูภาพตอนที่อยู่ใน micro SD card เห็นไหมฮะไทม์ไลน์มันไม่เหมือนกันครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอะนะ ถ้าหากว่าเราต้องการจะเก็บบันทึกภาพนิ่งในตอนที่เราดูเอาไว้เนี่ยเราก็กดรูปกล้องหนึ่งทีก็ได้นะครับ มันจะเป็นการ snapshot เก็บเอาไว้ 1 ภาพ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เป็นไฟล์วิดีโอเลยเนี่ยเราก็เพียงแค่กดรูปวิดีโอนะครับ มันก็จะเริ่มกด record ณตอนนั้น แต่ว่า นี่ไม่ใช่การเอาไฟล์ต้นฉบับมาเก็บไว้ที่ตัวโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าไฟล์ต้นฉบับจริงๆเนี่ยเราจะต้องไปเอาออกมาจาก micro SD card ที่ติดตั้งไว้ที่ตัวกล้องเท่านั้น อันนั้นคือต้นฉบับจริงๆ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคำสั่งนะครับที่ค่อนข้างจะซีเรียสสำหรับการใช้งานเลย นั่นก็คือโหมดส่วนตัวครับ เมื่อไหร่ที่เรากดปุ่มนี้ไปปุ๊บเนี่ยตัวกล้องมันก็จะหมุนหน้าเลนส์กลับเข้าไปซ่อนอยู่ที่บริเวณด้านในนะครับ ซึ่งไอ้คำสั่งนี้เนี่ยมันจะใช้ในกรณีที่เราอาจจะติดในบริเวณที่เราไม่ต้องการให้กล้องมันถ่ายเอาไว้ชั่วขณะ อย่างเช่น พาใครก็ไม่รู้เข้าบ้าน แอบแบบลับๆพาเข้ามาเปิดประตูนู่นนี่นั่น แล้วเราไม่อยากให้กล้องมันถ่ายเอาไว้ เรากดคำว่าโหมดส่วนตัวไว้เลยครับ มันก็จะเป็นภาพมืดๆแบบนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย ไม่ใช่เป็นการแบบว่าไม่บันทึกภาพเหล่านั้นนะครับ แต่เป็นการเอากล้องไปอยู่ในบริเวณด้านในที่มองไม่เห็นอะไรเลย เป็นแบบนี้ครับซีเรียสมาก แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้กลับมาบันทึกต่อเหมือนเดิมเราก็กดอีกหนึ่งครั้ง ตัวกล้องก็จะหมุนออกมาจากด้านในนะครับ แล้วก็มาถ่ายต่อในบริเวณที่เราได้ set up เอาไว้ ง่ายไหม <laughs> ฟีเจอร์นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกกล้องทุกยี่ห้อทุกรุ่นจะมีนะครับ การแจ้งเตือนจากกล้องรุ่นนี้นะครับไม่ได้ถูกจำกัดว่าจะต้องแจ้งผ่านแอปเพียงอย่างเดียว เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับว่าอยากจะให้เขาเนี่ยแจ้งเตือนไปในอีเมลก็สามารถทำได้ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เขามีการ detect ว่ามีใครกำลังเดินผ่านอยู่เนี่ยเขาก็จะส่งรายละเอียดตรงนั้นเข้าไปในอีเมลที่เรา set up เอาไว้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สะดวกมากๆเพราะว่าแต่ละคนก็คงจะไม่ได้มาเปิดแอปตลอดทั้งวันหรอก บางคนก็แบบว่าใช้การสื่อสารผ่านอีเมลอย่างเดียว รุ่นนี้ก็รองรับด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ผมได้มาเล่าให้ฟังว่าการเลือกที่จะติดตั้งกล้องวงจรปิดนอกบ้านเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลย ใครที่มีกล้องในบ้านอยู่แล้วแล้วอยากจะได้นอกบ้านไปเพิ่มเติมเนี่ยผมรู้สึกว่ากล้องรุ่นนี้มันตอบโจทย์หลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่สำคัญมาก ๆ ด้วยนะครับความเสถียรเนี่ยผมโชว์ไปแล้วนะครับว่ามันทำได้เยอะแยะมากมายจริง ๆ ในกรณีที่มีใครมาส่งของที่บ้านเป็นเคอรี่เป็น Flash Express เนี่ยเราก็สามารถดูสดได้จากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียวแล้วเราก็บอกเขาไว้เลยว่าพี่ครับเอาไว้หน้าบ้านได้เลยครับพอดีผมติดกล้องเอาไว้อะไรเงี้ยเขาจะได้ไว้วางใจว่าของที่เขามาส่งเนี่ยมันไม่หายไปไหนนะครับมันมีกล้องคอยตรวจจับเอาไว้อยู่ ก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยการใช้งานมันมีเยอะมากๆ แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปพลิกแพลงและสำหรับใครนะครับที่สนใจจะสั่งซื้อเนี่ยเขามีขายทั้งใน Shopee แล้วก็ใน Lazada นะครับในบางช่วงเวลาเนี่ยเขาก็จะมีช่วงโปรโมชั่นด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซื้อในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยราคามันก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องจากลาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเมื่อมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ